เหตุการณ์ เจ็ด ตุลาเหยื่อขัดแย้งยุคใหม่ หลังจากนายสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากนายสมัคร กลุ่มพันธมิตรได้เข้าปิดล้อมรัฐสภาในวันที่ หก ตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยอ้างว่ารัฐบาลขาดความชอบธรรมที่จะบริหารประเทศ เช้าของวันที่ เจ็ด ตุลาคม ตำรวจได้ระดมยิงแก๊สน้ำตามากกว่า หนึ่งร้อย นัด เพื่อเปิดเส้นทางให้คณะรัฐมนตรีทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก หลังการแถลงนโยบายของนายกเสร็จสิ้น ตำรวจได้ใช้แก๊สน้ำตายิงอีกหลายนัดจนถึงหัวค่ำเพื่อเปิดทางให้สสออกไปได้ จากการปะทะส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บทุกฝ่ายจำนวนมาก และมีผู้เสียชีวิต สอง ราย ต่อมาในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหมดได้เรียกร้องให้รัฐบาลลาออกและแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากนั้นปปชได้มีมติชี้มูลความผิดนักการเมืองและนายตำรวจที่เกี่ยวข้อง แต่บทสรุปในเวลาต่อมาศาลฎีกามีคำสั่งยกฟ้องจำเลยหลักทั้งหมดในคดีสลายการชุมนุม จากเหตุการณ์นี้ยิ่งทำให้ความขัดแย้งในบ้านเมืองทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นในอนาคต